มีผู้ถามว่าพุทธศาสนาสอนเรื่องกฎแห่งกรรมก็เลยอยากทราบว่าการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างเป็นกรรมทั้งหมดหรือไม่เพื่อเข้าใจเรื่องนี้ให้แจ่มชัดขอยกตัวอย่างเรื่องราวในคัมภีร์มาประกอบดังนี้ในครั้งพุทธกาลกล่าวกันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งได้แต่งงานอยู่กินกันฉันสามีภรรยากับนายพรานคนหนึ่งต่อมาเธอเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิได้ฟังธรรมจนสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลระดับโสดาบันเมื่อสามีจะเข้าป่าล่าสัตว์เขาขอให้เธอหยิบอาวุธอย่างธนูหรือแร้วเป็นต้นยื่นให้เธอก็หยิบอุปกรณ์ทำมาหากินเหล่านั้นให้สามีไปต่อมาเธอเกิดสงสัยว่าหากสามีเอาอาวุธที่เธอหยิบให้ไปทำร้ายสัตว์กรรมนั้นจะตกต้องแก่ตัวเธอหรือไม่พระมหาเถระผู้อรหันต์รูปหนึ่งคลายความสงสัยของเธอโดยอธิบายว่ากรรมไม่ตกต้องถึงตัวเธอเนื่องเพราะเธอไม่มีเจตนาฆ่าเธอเพียงแต่หยิบยื่นข้าวของให้สามีเพราะเป็นหน้าที่ของภรรยาเท่านั้นเองกล่าวสั้นๆได้ว่าเมื่อไม่มีเจตนาก็ไม่จัดว่าเป็นกรรมคมธรรมประจำวันนี้ก็คือ ถ้าแผลไม่พึงมีที่ฝ่ามือคนย่อมถือยาพิษติดมือได้พิษไม่ซึมสู่หัตถ์บาดแผลไร้บาปย่อมไม่มีสู่ผู้ไม่ทำ